แจ้งข่าวความคืบหน้าล่าสุดจากสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยนะคะคุณผู้ชม ถึงสมาชิกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยทั่วประเทศกว่า 4.6 ล้านครัวเรือนค่ะ ในการชี้แจงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท รวมไปถึงงบประมาณ 1.5 หมื่นล้านบาทที่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชน จนได้รับหนังสือว่าจะมีการจ่ายเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า 4.6 ล้านครัวเรือน ซึ่งในส่วนของการดำเนินขั้นตอนสรุปรูปแบบออกมาแบบไหนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศต้องฟัง วันนี้ชัดเจนจากสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยค่ะ ออกมาแถลงการโดยนายกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นะคะถึงสมาชิกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทย ผมขอสรุปการทำหน้าที่ในช่วงที่ผ่านมาดังนี้เดิมงบประมาณของกรมการข้าว 1.5 หมื่นล้านบาท จะไปลงที่ศูนย์ข้าวชุมชนกว่า 5,000 ศูนย์ หลังจากที่สมาคมชาวนาได้ออกมาขอความชัดเจนจากผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องต่างๆ ว่างบประมาณนั้นเกี่ยวข้องกับงบไร่ละ 1,000 บาทหรือไม่ ก็ไม่มีใครออกมายืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีคนพูดถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะและเพื่อความรอบคอบจึงได้ดำเนินการจนกระทั่งสมาคมชาวนาได้รับเอกสารต่างๆ ที่บ่งชัดได้นะคะว่าเป็นโครงการเดียวกันจากการใช้คำว่าปรับเปลี่ยนสมาคมชาวนาจึงคัดค้านและแสดงความไม่เห็นด้วยค่ะ สุดท้ายทางสำนักงบประมาณนะคะ ก็มีหนังสือถึงคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างงบประมาณปี 2566 ว่าเป็นการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยไม่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชน จึงทำให้งบประมาณนี้ถึงมือชาวนากว่า 4.6 ล้านครัวเรือน แต่ก็ต้องรอดูการประชุมพิจารณาร่างงบประมาณปี 2566 ของทางสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ 2 และก็วาระที่ 3 ในลำดับต่อไปค่ะ และนายปราโมทเจริญศิลป์นะคะ ยังชี้แจงในเรื่องของเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการด้านการตลาด แล้วก็ที่ประชุมมีมติเห็นชอบในโครงการประกันรายได้ พร้อมกับมาตรการคู่ขนานแล้วก็โครงการไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะต้องนำเข้าที่ประชุมนบข.อีกครั้งหนึ่งเพื่อพิจารณานะคะ หากนบข.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานเห็นชอบนะคะคุณผู้ชมก็จะเตรียมนำเสนอครม.ในลำดับต่อไปค่ะซึ่งก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศ ที่เป็นสมาชิกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทย รอติดตามคอยฟังข้อมูลข่าวสารในการประชุมนบข.และสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องของการพิจารณางบประมาณปี 2566 ในวาระที่ 2 แล้วก็วาระที่ 3 อย่างใกล้ชิดซึ่งทางสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยจะคอยติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันค่ะสุดท้ายนี้นะคะนายปราโมทเจริญศิลป์ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าสุดท้ายนี้กระผมในฐานะนายกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยขอให้กรรมการแล้วก็สมาชิกทุกท่านรวมกันเป็นผึกแผ่นอย่าฟังคำยุยงส่งเสริมใดๆให้แตกแยกเพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นโดยละทิ้งประโยชน์พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศส่วนใหญ่กว่า 4.6 ล้านครัวเรือนหรือว่า 16 ล้านคนกระผมและก็คณะกรรมการสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยยืนยันจะทำหน้าที่เพื่อสมาชิกและก็ชาวนาส่วนใหญ่กว่า 4.6 ล้านครัวเรือนอย่างเต็มที่ทั้งนี้ขอบคุณคณะกรรมาธิการนะคะคณะกรรมการสมาชิกที่ให้ความสำคัญกับสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยจนเป็นแรงผลักดันคอยให้กำลังใจทำให้กรรมการและก็กระผมมีกำลังใจทำหน้าที่ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศซึ่งนายปราโมทเจริญศิลป์ก็ข่าวขอบคุณค่ะเอาละค่ะเรื่องนี้นะคะทางช่องก็เป็นกำลังใจให้ทางสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแล้วก็ขอภาวนาให้เรื่องนี้ดำเนินการผ่านนบข.แล้วก็ผ่านการประชุมครม.ให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้รับการโอนเงินค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ